เราจะสร้างรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะย้ำว่าด้านเท่ามุมเท่านะคะเพราะฉะนั้นครูจะใช้ความรู้เรื่องของมุมภายในของรูปของรูปวงกลมนะคะมาช่วยด้วยการ สร้างรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งรูปนะคะจากนั้น สร้างเส้นเส้นผ่าศูนย์กลางขึ้นมานะคะ หนึ่งเส้นเนาะ ทีนี้เราจะสร้างยังไงเราต้องมาวางแผนก่อนเหมือนเดิมคือเราจะสร้างอะไรก็ตามแต่ต้องวางแผนก่อนทำไมครูถึงเลือกใช้อันนี้เพราะเนื่องจากว่าเขาบอกว่าด้านเท่ามุมเท่า ด้านเท่ามุมเท่าเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ เอ่อถ้าเราใช้รูปวงกลมเข้ามาช่วยนะคะเราจะรู้ว่าเราจะต้องแบ่งมุมแต่ละมุมออกเป็นมุมละเท่าไหร่นะคะจะได้ออกมาเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ อ่ะมุมภายในของรูปวงกลมเนี่ยนะคะมันมีกี่องศา
สามร้อยหกสิบเหรอคะ
มันมีสามร้อยหกสิบองศาถูกไหมคะมีสามร้อยหกสิบองศาทีนี้ครูอยากได้หกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าแปลว่า ครูจะต้องสร้างแต่ละมุมอ่ะออกเป็นกี่องศา แบ่งแต่ละมุมออกเป็นกี่องศา
หกสิบค่ะ
หกสิบค่ะถูกต้องนะคะก็แบ่งออกเลยค่ะหารหกเลยค่ะก็ได้เท่ากับหกสิบองศาแปลว่าครูต้องสร้างมุมหกสิบองศานะคะทั้งหมดมันก็จะได้หกมุมพอดีนะคะมันก็จะได้หกเหลี่ยมนั่นเองนะคะโอเคทีนี้
หกสิบ
การที่จะสร้างมุม การที่จะสร้างมุมหกสิบองศาเนี่ยง่ายมากเลยนะคะเมื่อกี้ นะคะเรากางเท่าไหร่นะคะเนี่ยเมื่อกี้ครูกางเท่านี้นักเรียนครูกางเท่านี้นะ ครูก็กางเท่าเดิมสมมุติว่าใครที่เผลอหุบวงเวียนไปแล้วนักเรียนก็มากางใหม่ได้นะคะตรงนี้ตั้งชื่อว่า M ตรงนี้ตั้งชื่อว่าเดี๋ยวนะ เอ่อ อันนี้ Q แล้วกันนะคะอ่ะ จุดตัดตรงนี้ฝั่งนี้คือ M จุดตัดฝั่งนี้คือ Q นะคะถ้าสมมติว่านักเรียนเผลอหุบวงเวียนไปแล้วนักเรียนสามารถมากางวงเวียนใหม่ได้ เท่ากับรัศมีของมันนะคะก็คือ พี เอ็ม หรือ พี คิว ก็ได้นะคะมันมันเท่ากันนั่นแหละนะคะ พี เอ็ม หรือ พี คิว ก็ได้นะคะกางเท่านี้เลย จากนั้นพอกางเท่านี้แล้วก็เริ่มต้นตัดโดยใช้ M นะคะเป็นจุดศูนย์กลางเริ่มต้นเลยนะคะ ตัดครั้งที่หนึ่งค่ะได้หนึ่งเหลี่ยมแล้วนะหนึ่งเหลี่ยมแล้ว ตัดครั้งที่สองค่ะ กางเท่าเดิมเลยนะครูไม่ได้หุบเลยนะกางเท่าเดิมเลยนะคะ กางครั้งที่สองค่ะสองเหลี่ยมแล้วสองเหลี่ยมแล้วนะคะสองเหลี่ยมแล้ว จากนั้นจากนั้นใช้จุดตัดใหม่นี่แหละนะคะ ตัดต่อไปอีกจึ๊บสามเหลี่ยมแล้วค่ะแล้วสังเกตว่ามันจะมาตัดที่จุด Q พอดีเนื่องจากว่า เอ็ม คิว เนี่ยนะคะ M Q P M นี่มันคือมุมตรงมุมตรงมีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนตัดด้วยขนาดหกสิบองศานะคะหกสิบหนึ่งครั้งหกสิบสองครั้งหกสิบสามครั้งแน่นอนว่ามันต้องไปอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะแต่ถ้านักเรียนไม่ตัดตรงนี้แปลว่ามือนักเรียนอาจจะเคลื่อนนิดนึงนะคะถ้าเรียนตัดเอ่อเกินไปนิดนึงหรือว่าไม่ถึงอะไรแบบนี้นะคะขาดไปนิดนึงอะไรเงี้ยแปลว่านักเรียนเนี่ยกาง แล้วมือนักเรียนไม่นิ่งนะคะ ถ้ามือนิ่งนักเรียนมันจะตัดตรงนี้พอดีเลยนะคะ โอเค ทีนี้ก็ใช้จุด Q ต่อได้เลยนะคะ ตัดอีกค่ะ ตอนนี้ได้สามเหลี่ยมแล้วนะ ต่อไปอ่ะ C ค่ะ สี่เหลี่ยมและสี่เหลี่ยมและ ต่อไปตัดอีกค่ะ ห้าเหลี่ยมค่ะ ห้าเหลี่ยมและ ตัดใหญ่ตัดเยอะไม่เป็นไรนะ เห็นจุดตัดก็พอนะคะ แล้วก็สุดท้ายมันก็จะมาตัดที่ M ค่ะ นะคะ พูดง่ายๆก็คือเราแบ่งพิซซ่าก้อนนี้นะคะ เราแบ่งพิซซ่าเต็มถาดนี้ออกเป็นหกก้อนเท่ากัน เพราะว่าเขาต้องการมุมหกเหลี่ยมนะคะ จากนั้นทำยังไงคะครู ไม่เห็นเป็นหกเหลี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวครูตั้งชื่อให้ก่อนนะคะ อันนี้เป็น N อันนี้เป็น O อันนี้เป็น T อันนี้เป็น U นะคะ ครูก็แค่ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ลากส่วนของเส้นตรง N M N O O Q Q T T U U M นะคะ นักเรียนก็จะเห็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าที่เป็นสีน้ำเงินนะคะเนี่ย โดยมีด้านทุกด้านเท่ากันนะคะ และมีมุมทุกมุมขนาดเท่ากันด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้ว